ไปที่จังหวัดกำแพงเพชรครับซึ่งทางจังหวัดกำแพงเพชรนั้นติดตามสถานการณ์น้ำและให้คำแนะนำตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด -19 ที่อุทยานแห่งชาติน้ำตกคลองลานครับ ที่อุทยานแห่งชาติน้ำตกคลองลานนายชวลิตแสงอุทัยผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชรพร้อมผู้ที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่ตรวจติดตามสถานการณ์น้ำและให้คำแนะนำตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด -19 โดยอุทยานแห่งชาติคลองลานได้มีมาตรการตรวจวัดอุณหภูมิที่จุดคัดกรองโดยต้องเช็คอินและเช็คเอาท์ผ่านแอปพลิเคชันไทยชนะของอุทยานมีการควบคุมการรักษาระยะห่างและต้องปฏิบัติตามกฎระเบียบของอุทยานแห่งชาติเพื่อช่วยกันรักษาสิ่งแวดล้อมและมีมาตรการรณรงค์ด้านสิ่งแวดล้อมเพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยภายในอุทยาน
สำหรับประชาชนนักท่องเที่ยวที่มีความประสงค์จะมาพักผ่อนหรือว่าเยี่ยมชมบรรยากาศดีๆที่น้ำตกคลองลานตามภาพที่เห็นอยู่นี้นะคะสามารถเข้ามาใช้บริการได้ตามปกติค่ะแต่ว่าทางอุทยานยังไม่อนุญาตให้ลงเล่นน้ำหรือว่ากางเต็นท์พักแรมค่ะ